สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ปราสาทเมืองต่ำนะครับ นี่นะครับ ตัวองค์ปราสาท นี่ก็คือบาราย ภายใน บริเวณ ปราสาทชั้นในครับ กว้างใหญ่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ต้น มะม่วงยักษ์ อายุน่าจะเป็นร้อยปีแล้วมั้งครับ ระเบียงคดและซุ้มประตูนะครับ ตรงนี้ ทับหลังสวยนะครับ ขึ้นมาด้านบน ตรงระเบียงคดและซุ้มประตูนะครับ และ นี่คือปราสาท ที่เป็น จุดกึ่งกลางขององค์ประธานนะครับ ที่จริงจะมีทั้งหมด ห้ายอดนะครับ ตอนนี้ยังหลงเหลืออยู่ สี่ยอด ให้เราเห็นครับ ตัวองค์ประธานตรงนี้ ได้ทรุดลงพังลงไปแล้วครับ ยังคงเหลืออยู่ สี่ยอดนี้ครับ นี่นะครับ กว้างใหญ่จริง ถ้าใหญ่ บริเวณกว้างใหญ่ ที่สุดในไทย ถ้าเป็นปราสาท น่าจะเป็นปราสาทหินพิมายนะครับ แต่ความงดงามนี่ต้องยกให้พนมรุ้งครับ ที่นี่ปราสาท เมืองต่ำ ซึ่งจะอยู่ห่างจาก พนมรุ้งไม่ไกลนะครับ พนมรุ้งจะจะขึ้นไป บนเขานะครับ วันนี้ก็พาดูแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ